ไฮไฮสวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ทุกบ้านนะคะ ลูกบ้านไหนเป็นเหมือนลูกบ้านนี้บ้างเนาะ กินเก่ง กินได้ตลอดเวลานะคะ นิ่งเป็นหลับขยับเป็นกินนะคะ แต่ก็ไม่ได้อ้วนนะคะ เพราะว่าเด็กเขา active ออกกำลังกายตลอดเวลาดูขนมที่เขาไปซื้อแต่ละวันนะคะ ค่าแรงแม่สามร้อยลูกกินไปแล้วสามร้อยห้าสิบนะ ไม่ต้องพูดถึงเด้อ ก็คือเป็นช่วงปิดเทอมของน้องนะคะ แม่ไปรับน้องซันเดย์มาอยู่ นี่ป๊าป๊าเขาต้มมาม่าให้ลูกกินนะ ปกติแม่ให้ทานได้อาทิตย์ละหนึ่งครั้งเนาะ เพราะว่ามาม่ามันมีผงชูรสมันมี
ซันเดย์ชื่ออะไรเนี่ย น้ำอะไรหน่อย
เครื่องปรุงที่ไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ
มาทุกวันมาทุกวัน
นี่
วันนี้กินข้าวกับอะไรจ๊ะ
เข้ามาก่อน
กินแตงกวาด้วยกินแตงกวาเป็นไหมกินแตงให้แม่ดูหน่อยกินเป็นไหมกินไม่เป็น
อืม
แซ่บบ่จ้า
จับ
เวลิกูดไหม
ไปกู
แจ๊ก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 
อย่า อีอีอีน้ำ
เอาน้ำอะไรคะ
เอาเลยก็มาเถอะ
เผ็ดไหมคะ
แห้งแห้ง